俺の町に落ちてんじゃねえ。
ยู่หยา เจ้าไปลองคุยกับหยางเฉินให้ละเว้นกงชิงหน่อย ทำไมคะ ก็กงชิงไปหาเรื่องหยางเฉินก่อน เขาก็สมควรได้รับผลกรรมที่ตามมาแล้วไม่ใช่ ถ้าหากกงชิงถูกบัญชีดำแล้วก็ตระกูลชี่กงจะต้องโดนหัวเราะเยาะไปทั่วอาณาจักรแน่ ตระกูลหลิงของเรากับตระกูลชี่กงเป็นเสมือนสหายกัน และเราอาจจะโดนผลกระทบไปด้วย นี่ก็เพื่อตระกูลหลิงของเรา ก็ได้ ข้าเข้าใจแล้ว ท่านพ่อ ชี่กงชิง ทำไมเจ้ายังมัวนั่งไร้สาระอยู่ตรงนี้อีก รีบไสหัวออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ข้า หยางเฉิน เห็นแก่หน้าข้า เจ้ายกโทษ ให้ชี่กงชิงได้หรือไม่ ท่านเฉิน ท่าน ยู่หยา เจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือว่ามันมาหาเรื่องข้าก่อน แล้วยังจะให้ข้าปล่อยมันไป หยางเฉิน ข้าขอโทษแทนพฤติกรรมของกงชิง เห็นว่าเจ้ากับข้าเป็นสหายกัน เจ้าช่วยปล่อยชี่กงชิงไปได้ไหม เจ้ากลัวผลกระทบของตระกูลชี่กง แต่เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะรู้สึกยังไงงั้นหรือ ข้า เอาเถอะ เป็นเพราะข้าเห็นแก่ใบหน้าลำบากใจของหลิงยู่หยา ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ถ้าเจ้ายังมาหาเรื่องกับข้าอีกแล้วก็ เจ้าตาย เอ๊ะ หยางเฉินมันน่ากลัวขนาดนี้ได้ยังไง นี่เจ้ายังไม่ได้ยินท่านเฉินพูดอีกงั้นเหรอ รีบคุกเข่าขอบคุณท่านเฉินได้แล้ว ขอบคุณท่านหยางเฉิน อืม ท่านฉิง ถ้าท่านยุ่งอยู่ก็ไม่ต้องมาดูแลข้าแล้วก็ได้ ตกลงข้าจะไม่รบกวนท่านเฉินแล้ว ถ้าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีก เรียกข้าได้ตลอดเวลา ขอบคุณ หยางเฉิน เจ้ากล้าทำให้ข้าอับอาย ข้าจะไม่ให้เจ้าได้ใจนานเกินไปแน่ หยางเฉิน เป็นผู้ชายที่มีความสามารถจริงๆ ถ้าฉันได้แต่งงานกับเขาแล้วก็ มันคงจะไม่เลวร้ายไปกว่าแต่งกับผู้ชายอื่นเป็นแน่ ใช่แล้ว แต่ถ้าเจ้าสามารถผ่านการทดสอบของสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุ ทั้งเมืองมีผู้ผ่านการทดสอบไม่ถึงสามคนด้วยซ้ำ แม้กระทั่งจักรพรรดิก็ตาม สาวสาวได้เวลาทำงานกันแล้ว พวกเจ้าคงจะไม่รู้เรื่องนี้สินะ หยางเฉินไม่ได้มาจากตระกูลที่ยิ่งใหญ่อะไร มันเป็นลูกชายของคนรับใช้ อะไรนะ ลูกของคนรับใช้ จริงเหรอ หรือว่าเจ้าแต่งเรื่องขึ้นมา ข้าสาบานด้วยชีวิตของข้า สิ่งที่ข้าพูดนั้นเป็นความจริง นี่คือเหตุผลที่ข้าคอยเป็นศัตรูกับมัน เพราะข้าต้องการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของมัน น่าเสียดาย หยางเฉินมีความทะเยอทะยานมากเกินไป แค่รู้จักผู้อาวุโสของสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุแค่ไม่กี่คนกลับทำให้มันมีสถานะพิเศษได้ถึงเพียงนี้ คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเขาจะเป็นลูกของคนรับใช้ ข้าไม่อยากจะแต่งงานกับลูกของคนรับใช้หรอกนะ แต่ผู้หญิงเช่นข้าจะต้องได้แต่งงานกับพวกขุนนาง โชคดีจริงๆที่ท่านเตือนพวกเราก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วชีวิตหลังแต่งงานจะต้องเจอแต่เรื่องอาภัพเป็นแน่ ถ้างั้นพวกเจ้าก็ส่งต่อข่าวนี้ให้คนอื่นได้รับรู้ เพื่อหลีกเลี่ยงกลโกงหรือการหลอกลวงจากหยางเฉิน ไม่งั้นชีวิตอาจจะไม่มีความสุขก็เป็นได้ ใช่แล้ว ถ้าปล่อยไว้อาจจะมีคนโดนหลอกก็ได้ ไปกันเถอะ รีบไปบอกทุกคนให้อยู่ห่างจากหยางเฉิน พี่น้อง พวกเราทุกคนจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เพื่อจะได้เป็นภรรยาผู้สูงศักดิ์ หยางเฉิน ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีท่านฉิงจากสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุคอยปกป้อง แต่สายเลือดของเจ้าก็ไม่มีวันจางหายไปได้ และเจ้าจะไม่มีหน้ามาเข้าเรียนได้อีกตลอดไป อะไรนะ หยางเฉินเป็นลูกของคนรับใช้ โชคดีของข้าจริงๆ ที่เจ้ามาบอกข้าได้ทันเวลา ไม่งั้นข้าได้เข้าไปอุทิศตัวข้าให้กับเขาซะแล้ว ก็แค่ลูกของคนรับใช้ มันจะมีค่าแต่งงานกับพวกเราได้ยังไงกัน ว้าว นางคนนั้นเป็นใครกัน จึงได้สวยงามได้เพียงนี้ นางคือหลานสาวของท่านลั่วหลา มีนามว่าลั่วฉิงหลิง ผู้หญิงเช่นนางจะมีสถานะยิ่งใหญ่เท่าไหร่กัน ถึงจะได้มีวาสนาแต่งงานกับนาง นางช่างงดงามจริงๆ ฉิงหลิงจะได้แต่งกับคนในตระกูลเฉาจี้สินะ ถ้าข้าอยากจะเป็นเหมือนนาง ข้าต้องเลียนแบบนางซะแล้ว ก็คงจะดีสินะ ถ้าข้างดงามเท่าฉิงหลิง เฮ้ นางมองมาที่ข้าด้วยล่ะ มั่วแล้ว ข้าต่างหาก พวกเจ้าอย่าเถียงกัน นางมองมาที่ข้าต่างหาก ฉิงหลิงกับข้าทนุถนิงกันมานานแล้ว ลั่วฉิงหลิง ขอโทษด้วยนะ ข้านั่งตรงนี้ได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า อัดเด ฉิงหลิงไปนั่งข้างหยางเฉิน พระเจ้า นี่ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ข้านั้นดีกว่าหยางเฉินร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ ละหรือว่าฉิงหลิงจะตกหลุมรักหยางเฉิน สาวงามจากสถาบันเทียนฉิงนี่เอง เชิญนั่งเถอะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะจำข้าได้ว่าข้าเป็นศิษย์จากสถาบันเทียนฉิง อะไรกัน ทำไมข้าจะจำเจ้าไม่ได้ เจ้ามางานเลี้ยงวันครบรอบของท่านปู่ด้วยงั้นเหรอ งั้นคงจะทำให้สมาคมของท่านปู่รุ่งเรืองขึ้นอีกเป็นแน่ ข้าขอขอบคุณแทนท่านปู่ของข้าจริงๆ เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้าก็ได้ อ่า ข้าตายแน่ๆ เทพธิดาของข้าไปดื่มเหล้ากับผู้ชายอื่น ข้าไม่เคยเห็นรอยยิ้มของเทพธิดามีความสุขเท่านี้มาก่อนเลย เทพธิดาของข้าไปนั่งกับคนเช่นนี้ได้ยังไง ไม่คำนึงถึงสถานะของข้าบ้างเลย ดูเหมือนพวกเขาจะสนิทกันมาก วันนี้ข้าก็ทำเรื่องหนักใจให้หยางเฉินมากพอแล้ว พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า ทำไมหยางเฉินถึงได้รับสิทธิพิเศษจากสมาคมการเล่นแร่แปรธาตุ เพราะมันไปประจบประแจงกับหลิวชิงหลิงยังไงล่ะ หยางเฉินไปประจบชิงหลิงงั้นหรือ งั้นก็ไม่แปลกแล้วแหละ เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว หรือว่าหยางเฉินจะเป็นกิ๊กของชิงหลิง ช่างเป็นเรื่องน่าละอายสำหรับลูกผู้ชายนัก ทุกคนเงียบ คารวะท่านลั่วหลา ขอแสดงความยินดีในวันครบรอบของท่านลั่วหลา ท่านปู่ในที่สุดท่านก็มาสักที ขอแสดงความยินดีในวันครบรอบด้วยนะคะ ท่านปู่ ฮ่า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  ยายหนู ทุกคนนั่งลงได้แล้ว วันนี้ที่ข้าเชิญพวกท่านมาเพื่อมาฉลองในวันครบรอบวันเกิดของข้า ไม่จำเป็นต้องสุภาพก็ได้ ขอบคุณท่านลั่วหลา เฮ้ นี่เจ้าเห็นหรือไม่ นี่มันที่นั่งของข้า ฮ่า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  แล้วข้าจะไปนั่งที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ ดูนั่นสิ หยางเฉินไม่มีที่นั่งว่ะ ฮ่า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  ก็ลูกคนรับใช้มันจะไปมีได้ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แล้ว มันก็เป็นแค่ลูกของคนรับใช้ มันมีหน้ามีตาได้ก็เพราะรั่วฉิงหลิงนั่นแหละ ไม่งั้นมันก็ไม่มีปัญญาทำอะไรได้หรอก ท่านพ่อ ทำไมท่านถึงไม่ให้หยางเฉินมานั่งกับเราแทนล่ะคะ เจ้านั่งอยู่เฉยๆไปซะ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ ฮ่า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  หยางเฉิน ตอนนี้เจ้าเข้าใจความหมายของลูกคนรับใช้แล้วหรือยัง เจ้าไม่สามารถชดเชยช่องว่างนี้ได้หรอก